ดารา
อ้นสราวุธมาโอ้โหหนักกว่าเพื่อนเลย
เฮ้ย
หนักเลยอ่ะ
เฮ้ยผมว่าเทปนี้ก็ให้เขาเล่นคนเดียวเลยก็ได้มั้ง เขาหนักขนาดนี้แล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
นี่เขาทำเองเลยใช่ไหม
ชอบมากครับ
ครับครับผม
ลักษณะเขาไม่ยอมเราแน่
สวัสดีครับ
ชอบมากครับ เฮ้ยไงวะ เขาคิดถึงเลย มาเลย
เดี๋ยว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 เมื่อกี้มึงไหวทุกคนเลยพอถึงกูมึงเฮ้ย
เอาก็รุ่นเดียวกัน
ถ้ารุ่นเดียวกันแล้วจับหัวได้พี่อ้น
เฮ้ยโอ้ยสบายมาก
ไอ้เต๋าไอ้มึงเอามาถูกคนแล้วแหละ
สวัสดีครับ
ชอบเลยนะ
นี่ปากแค่นี้แปะแค่นี้คือดูชอบแล้ว แป๊บหนึ่ง
ฮะ นี่มันก็ได้แล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
แจ๊ดพี่บอกเลยเอ็งคือไอคอนของคนทั้งประเทศ
เฮ้ย
ไม่รู้จะพะวง
ตรงนี้เว้ยเฮ้ย
มันมีคนบ้า นี่มึงเป็นแฟรงเกน
ชอบมาก ชอบอ่ะชอบมากอ่ะ
ไอ้แจ๊ดเนี่ยแต่งนี้มันฮาละของพี่อ้นหล่อๆอย่างนี้ไม่ควรทำ
หล่ออย่างนี้ไม่ควรทำพี่จริงๆพี่
เอานี่ นี่กะนี่กะว่าหล่อสุดในชีวิตที่เคย
ยัง
เฮ้ยตั๊ก ดึงเบาๆก็ได้นะ
เบาๆแล้วเนี่ย
เจ็บเหมือนกันนะขนล่วงเลยเนี่ย
นี่ถือว่าน้อยไป
คือจะบอกการ acting เจ็บเนี่ย ไม่มีใครเกินเด็กคนนี้ หม่อมน้อยต้องมาขอร้องเขาให้ไปสอนการแสดง acting
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยไม่เคยเลย ไม่เคยเลย
เด็กคนนี้ผมบอกได้เลยว่า
ไอ้นู่นแต่งอะไรเนี่ย
อะไร พี่บอลอย่าไปแกล้งเขาไม่ดีหรอกแกล้งเพื่อนไม่ดีหรอกครับแกะเหอะ
โอเคโอเค เฮ้ย คนอย่างพี่เคยทำอะไรน้องไหมเคยแกล้งน้องไหม
เฮ้ยคนเราเป็นเพื่อนกันมันต้องใส่ใจ
เฮ้ยอ้นอย่ายุ่งเดี๋ยวขี้เกียจ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้จันดีๆนะโอ้ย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 
มีความสุขจังเลยอ่ะ
โอ้สุขมึงคนเดียวเลย
เฮ้ยต้องคน acting เกิน acting เกิน
อะไรอะไรนะ acting เกิน โอ้ยโอ้ย
ต้องดึงต้องดึงต้องดึงเบาๆดึงเบาๆดึงเบาๆ เบาๆเบา
โอ้โหกาวไอ้เหนียวขนาดนี้เนี่ย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.